ตึบ นะคะ มีเรื่องนี้ ก็มีคนส่งมาให้ป้าแก้วนะคะ บอกว่าเขาบังเอิญไปอ่านเจอในกลุ่มกลุ่มหนึ่งมานะคะ เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะคบหากับ แฟนฝรั่งนะคะ แล้วทีนี้เขาบอกว่า แฟนเขาเนี่ยส่งเงินให้เขาเดือนละสองหมื่น หรือถ้ามีความจำเป็นอะไรที่นอกเหนือจากนั้นนะคะเขาก็จะส่งให้เพิ่มนะคะ แถมเขายังปลดหนี้ให้อีกทุกอย่างนะคะ แล้วทีนี้ มีชาวบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านหรือคนที่เขาเคยแต่งงานกับผู้ชายประเทศประเทศเนี้ย บอกนะว่าผู้ชายประเทศเนี้ย ขี้เหนียวคบไม่ได้เจ้าชู้อะไรแบบเนี้ย เธอก็เลยมาโพสต์ถามว่า ควรจะคบต่อ หรือว่า เลิกกัน ดี <laughs> อืมนะ ก็ คิดเอาเองแล้วกันนะคะคุณ คุณคบหากับแฟนคนนี้เขาช่วยเหลือคุณทุกอย่าง คุณคิดว่าเขา จะเป็นเหมือน เหมือนกับคนนู้นคนนี้ที่ว่าหรือเปล่าคนที่เขาออกมาบอกว่าคนประเทศนั้นผู้ชายเป็นแบบนี้ผู้หญิงเป็นแบบนั้นคนนั้นเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาไปเจอประสบการณ์ไม่ดีประสบการณ์ที่ ที่เป็นแบบนี้มาเขาก็เลยรู้สึกอย่างนั้นคิดแบบนั้นแต่ไม่ใช่หมายความว่าคนประเทศนั้นหรือคน ภาคนั้นคนที่นั่นที่นี่จะเป็นนิสัยแบบนั้นไปหมดไม่ใช่นะคะมันเป็นรายบุคคลไปไอ้การที่เขาให้คุณขนาดนี้คุณมึงเดือนละสองหมื่นนะคะเยอะนะแถมคุณ หมูหมากาไก่ป่วยรถจักรยานยางแบน ค่าไฟนงไฟนั้นหมดเขาก็ จ่ายให้คุณเพิ่มนะคะแถมมาปิดหนี้ให้คุณอีก ขนาดนี้แล้วคุณยังคิดว่าเขาจะเป็นเหมือนคนอื่นเหรอถ้าคุณยังเชื่อคนอื่นเชื่อ อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> เลิกเลยค่ะนะคะเลิกแล้วไปหาใหม่ปล่อยผู้ชายคนนี้เขาไปเจอคนดีๆดีกว่านะคะ อย่าไปเสียเวลาเลยนะคะอย่าไปเสียเวลาอยู่กับผู้ชายที่ใจดีขนาดนี้อย่าไปเสียเวลา กับผู้ชายที่ดีขนาดนี้เลยนะคะคุณไปหาผู้ชายอื่นเถอะนะคะปล่อยให้ผู้ชายคนนี้เขาไปเจอผู้หญิงดีๆดีกว่า นะคะอันนี้ป้าแก้วไม่ได้ประชดนะคะอันนี้ป้าแก้วบอกจริงๆคือคนเราอะนะคะ อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้คนนั้น คู่ของเราก็คือคู่ของเราคนของเราก็คือคนของเรานะคะขนาดขนาดเราเรายังนิสัยไม่เหมือนใครเลยนะคะครอบครัวเราก็ยังไม่เห็นเหมือนครอบครัวคนอื่นเลยจริงไหมคะ เนาะยังไงป้าแก้วก็เอาเรื่องนี้มา ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ แล้ว เอฟ ซี ล่ะคะ ท่านท่านทั้งหลายล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ